ครับขอบคุณปอเจริญการช่างเนาะครับนี่แหละครับ ปอเจริญการช่างเกี่ยวข้าว ครับมาจาก อยุธยาบอกครับก็แน่ใจนะครับไม่แน่ใจเนาะครับ ปอเจริญการช่างนะครับ เกี่ยวข้าวผมนี่ละ ปอเจริญการช่าง ครับนี่คือวันที่ นะครับหมายถึงว่าการเกี่ยวข้าวในเขตพื้นที่ของศรีสว่างเนี่ยก็คือเป็นวันที่สามนะครับมื้อที่สามในการลงเก็บเกี่ยวในเขต พื้นที่ของศรีสว่างก็แล้วกันเนาะครับ พื้นที่ของน้ำพะยอมนะครับ ครับ เขากำลังเหลืองเนาะครับ นะครับ การเก็บเกี่ยวข้าวนี่นะครับจะใช้เวลาอยู่ประมาณนะครับไม่ต่ำกว่า นะครับบ่ต่ำกว่า เจ็ดมื้อนะครับอยู่ในเกณฑ์เจ็ดเจ็ดเจ็ดถึงสิบมื้อนะครับเจ็ดถึงสิบวันเนาะครับอ่า ครับครับเจ็ดถึงสิบวันครับที่แล้วเสร็จนี่แหละครับเข้านะครับเข้าผมเองเนาะครับเอา เออ ครับก็ได้ไปแล้วล่ะครับอุ้มหน่อยหนึ่งอยู่ ครับยังอยู่อีกก็ที่ประมาณจักเสลืองหนึ่งนี่แหละครับนี่นะครับ น้ำบ่หลายกับหน้าสีหาไร พอได้อยากได้กินพอได้เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องพอได้พี่ให้น้องกินเนาะครับ ขอบคุณนะครับเสียหวดเจียทีมบ้านตรงใจเกียเพิ่นเด้อนะครับนะครับขอบคุณ ขอบคุณปอเจริญการช่างเนาะครับรถเกี่ยวของมาจาก ภาคกลางพุ่นละครับผม เออมาจากอยุธยาบอกครับน่าจะอยุธยาด้วยเนาะแต่ละนะครับเห็นป้ายนะครับเอาเห็นแต่ป้ายกันแล้วครับผม นะครับชีวิตชาวนา เพิ่นว่าเขาสิบ่มีราคาก็ต้องเกี่ยว ราคาไรก็ทอเก่า นะครับ โชคดีนะครับ เพิ่นเกี่ยวไรละทอเก่าอยู่ครับ แต่ว่าแนวอื่นนั่นที่นะครับนะครับขอบคุณนะครับเจ้าของเกี่ยวด้วยนะครับเจ้าของรถเกี่ยว นะครับทัว กูหม่องกูบอลนะครับเพิ่นยังตึงราคารถเกี่ยวนะครับราคาไรละทอเก่าอยู่ครับ ก็ขอให้เจริญเจริญนะครับ ส่วนอื่นๆกับแพงเหมือนควรกูแนวเนาะ ครับผมไปตลาดมาเยวังเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับโอ้ยไปเมืองแล้วครับพี่น้องเลย นะครับ พี่น้องนี่ยากลำบากจมนะครับยายหนึ่งว่าข่อยเห็นหน้าแม่ข่อยยืมเงินไปมาสามหมื่นกว่าไปนะอีพอไปนะ ปีนี้เขาข่อยมิตรอยากขายได้หมื่นเจ็ดไปนะ ข่อยสิหาใช้ไปแทนเพิ่นเพิ่นว่าโอ้ยนะครับ ไปพ่อเพิ่นอยู่หมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ครับ บอกไปว่ามาละสิหายกันเลยว่ายายยาย แม่นหายได้กับบ่มีเพิ่นซอยเฮายายเฮาเนี่ยซอยเจ้าของเองว่าซั่นนะครับให้กำลังใจเจ้าของเองนะครับจะคอยหาใส่เพิ่นไปนะ ยืมมาสามหมื่นมาลงทุนขายได้เงินหมื่นเจ็ดครับ เนื่องจากว่านะครับเขาปีนี้นะครับมอหน้าบ่มีฝนบ่มีมีแต่หญ้ากากซากนะครับหน้าโคกเพิ่นว่าโอ้ยเดือใจหลาย พอดีหาเงินได้แล้วไปจ่ายเพิ่นมาตั้งสามหมื่นเนาะขายได้หมื่นเจ็ดครับผม ครับขอบคุณปอเจริญการช่างเนาะครับรถเกี่ยวข้าวของเสี่ยหัวเจติมบ้านทุ่งสะแกนะครับเพิ่นนำมานะครับ ผมก็ใส่บริการเพิ่น กูปีนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าแล้วแต่จังหวะนะครับจังหวะที่รถมาไกลกับเจียวคือกันแหละครับบ่ได้ กำหนดกฎเกณฑ์ว่าต้องเจียวคันนี้เสมอไปนะครับคันไหนมาไกลผมก็เจียวคันนั้น นะครับ แต่ว่าโอ้ยบ่จะสวดเจียวแต่คันเก่าบ่แม่นเด้ครับมาไกลเจียวคันนั้นครับผมบ่ได้ซีเรียสนะครับอู้ตรงนั้นแหละครับ ให้มันเขามีราคาก็สิได้หลายบาทอยู่แล้วครับ เจ็ดบาทแปดบาทเก้าบาท นะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยจะไหนล่ะครับชาวนานี่แหละครับชีวิตชาวนาครับนะครับต้องต่อสู้ดิ้นรน นะครับทุกอย่างแพงหมดนะครับ บ่แพงแต่เขามันเอาของดีราคาถูกนี่บ่แพง นะครับแนวอื่นแพงหมดควรกูแนว สวัสดีครับผม อ่า นี่แหละครับ ปีไหนก็ได้เกี่ยวตะก้อนหมูกูปีเกือบกูปีอยู่หรอกครับผมก็เลยเนาะครับ นายนาก็ดีดีเนาะครับลังคนลังคนก็เจียวตะก้อนจังบอกเจ้าของหน้าก็มี นะผู้ลังคนก็ หน้าพอจะสูตรพอเจียวเลยเจียวเลยไปนะ คนก็ว่านะครับเจียวแล้วยังไปเอาเงินเลยไปนะก็มีโอ้ยก็บ่ปานนั้นเด้อว่าซั่นดอก <laughs> ครับ ขอบคุณนะครับรถบรรทุกข้าวจากพี่น้องบ้าน บ้านม่วงบ้านนนม่วงประคูนกันแล้วกันเนาะครับมาจากตำบล ท่าหาดยาวเนาะครับนี่ครับรถเจียวเขาเพิ่นนี่นะโอ้รถรถบรรทุกข้าวผมนะครับนี่ครับ คุณอนันต์เพิ่นว่าเนาะครับ เพิ่นว่าหน้าหน่อยๆหน้าบ่หลายหาเฮาบ่ขายก็เหลือกินเนาะครับพี่น้อง เพิ่นว่าหน้าบ่หลายก็อย่าไปขายแต่พี่ให้น้องกินเพิ่นว่าผู้ละคนก็ว่า นะครับ บ่ไปขายดอกไว้ให้พี่ให้น้องกินนะครับยามตายพี่น้องนี่ละมาเผาเพิ่นว่า นะครับ อ่าโอเคนะครับขอบคุณรถเกี่ยวข้าวนะครับปอเจริญการช่างกันแล้วกันเนาะครับอ่า